โอเค สวัสดีครับ วันนี้เพจ Two Pixel Studio จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสกิลของหมู Monster นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการทดสอบเปิดรอบ Alpha Test กันแล้วนะครับ ทางแอดมินเพจก็ได้มีโอกาสเข้าไปทดสอบด้วยนั่นเองนะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าตอนนี้เกมหมู Monster นะครับมีตัวละครทั้งหมด เจ็ด ตัวละครนะครับ นั่นก็คือ d e b o Lava Shadow Ace Lishy Mind Control และก็ Freezy นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะทางแอดมินเอง จะมาเปิดเผยสกิลของแต่ละตัวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมกันให้ดูเลยนะครับ นี่คือตัว Alpha Test สดๆ ของวันนี้เลยนะ อ่า ตอนนี้ทางแอดมินเองนะครับก็ได้เข้าเล่นเกมมาแล้ว ตอนนี้เลเวลตันแล้วนะครับ สามสิบห้า เนาะรอบ Alpha Test นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับที่อ่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะ นั่นก็คือตัว D Thunder นะครับ D Thunder นั้นนะครับเป็นตัวละคร หมูสีชมพูนะครับที่จะมีสกิลในการ โจมตีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละสกิลเลยนะครับสกิลแรกนะครับหรือว่าสกิล Smash นั่นเองนะครับ Smash เนี่ยจะทำให้โจมตีศัตรูแล้วก็ เป็น damage pure เลยนะครับ จะเน้นไปที่ทาง Attack นะครับผมสกิลที่สองนะครับจะเป็นสกิล Happy D-Bolt นะครับจะเป็นสกิลเหมือนกับสกิล buff นะครับทำให้เรียกได้ว่าเหมือนกับ buff ทีมตัวละครของเรานะครับให้ Increase Attack เพิ่มขึ้นนะครับ สกิลที่สามเนี่ยจะเป็นสกิล Crazy Smash นะครับเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มพลังโจมตีกับตัวเราเองนะครับแล้วก็จะโจมตีตัวละคร Enemy ที่อยู่ใน front line นะครับทั้งหมดเลยนะครับ สกิลที่สี่นะครับเป็นสกิล Evolution นะครับสกิลสกิลนี้นะครับเมื่อคุณกดใช้แล้วเนี่ยจะทำการพัฒนาร่างของหมูนะครับเป็นอีกหนึ่งระดับนะครับแล้วก็จะปล่อยสกิล Thunderbolt ขึ้นออกไปนะครับซึ่งจะ Decrease all frontline enemy defense นะครับก็คือลด เกราะป้องกันของศัตรูที่อยู่ front line ทั้งหมดนะครับแล้วก็แถมยังเพิ่ม พลังโจมตีให้กับตัวเองด้วยนะครับโอ้โหเป็นสกิลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวสกิลของ Evolution เนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าการ์ดถูกจั่วขึ้นมาเป็นครั้งที่สองเนี่ยมันจะคือสกิล Ultimate นั่นเองนะครับผมจะจะเป็นการใช้สกิลที่แตกต่างกันนะครับผมซึ่งพอกดแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสกิล Thunderbolt ออกไปเลยนะครับจะไม่มีการพัฒนาร่างต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับที่ เป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ อยากจะให้ลองใช้ดูเนาะเดี๋ยวเราจะมีคลิป แยกออกมาเป็นทีละตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะดูตามคลิปได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปตัวที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของตัว ลาวานะครับหรือว่า The Magma นั่นเองนะครับในตัวลาวาเนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้สกิลค่อนข้างจะเป็นสกิลหมู่นะครับแล้วก็จะมีติดสถานะ burn ด้วยนะครับโดยสกิลแรกนะครับจะใช้อ่าเป็นสกิล burn เป็นพลังไฟนะครับทำให้ติดหนึ่ง stack กับศัตรูนะครับซึ่ง stack ของ burn เนี่ยนะครับเวลาที่เรายิงไปแล้วเนี่ยมันจะติดสถานะอยู่บนหัวศัตรูนะครับเมื่อมันจะมีระยะเวลาในการระเบิดอยู่นะครับทำ damage ทุก turn นะครับเมื่อระยะเวลาหมดเนี่ยก็จะทำ damage ค่อนข้างรุนแรงอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสกิลที่สองนะครับจะเป็นสกิลของ Lava Wall นะครับจะเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมนะครับแล้วก็ stack burn กับศัตรู enemy ด้วยนะครับ แน่นอนครับตัวนี้ burn ยับยับเลยนะฮะทุกสกิลเลยนะครับสกิลที่สามนะครับเป็นสกิลที่สามารถโจมตีหมู่นะครับหรือว่า Lava Splash นั่นเองนะครับทำ stack burn สอง stack นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตีหมู่ค่อนข้างโหดนะครับเหมาะแก่การ PVP หรือเปล่านี่ต้องไปลองดูกันเอาเองนะครับแต่ว่า PVE เนี่ยเป็นตัวแบกแน่นอนนะครับสกิลสุดท้ายนะครับหรือว่าสกิล Evolution นะครับก็คือสกิล Volcano Eruption นะครับเป็นสกิล Ultimate ของทางตัวลาวานะครับซึ่งเมื่อใช้สกิลแล้วเนี่ยนะครับจะโจมตีหมู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ทำการ stack สกิล burn ถึงสาม stack เลยนะครับ โอ้โห รับรองนะครับว่า PVE เนี่ยมาอันดับหนึ่งแน่นอนนะฮะ ต่อไปนะครับตัวที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของตัวอ่า The Ice Age นะครับผม Ice Age หรือว่าตัวหมูน้ำแข็งนั่นเองนะครับ ตัวหมูน้ำแข็งเนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างนำมาใช้เป็นการป่วนนะครับ เป็นการป่วนศัตรูนะครับผม โดยสกิลแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของสกิล Cold Blast นะครับ เมื่อเราใช้สกิลเข้าไปนะครับ จะทำให้มีเกิดสถานะติด slow บนหัวของศัตรูนะครับทำให้เกิดอ่าอ่าตัว เอส พี เนี่ยหมุนช้าลงทำให้ใช้สกิลได้ช้าลงนะครับ แต่ว่าจะเป็นอ่า damage เดียวนะครับ สกิลที่สองนะครับ Ice Wall นะครับจะ increase อ่า defense ให้กับตัวทีมเรานะครับ แล้วก็ทำการ slow ศัตรูทุกตัวนะครับผม สกิลที่สามนะครับ Cold Field นะครับ จะเป็นการสร้างนะครับพายุน้ำแข็งนะครับ slow ศัตรูทั้งทุกตัว แล้วก็ทำ damage กับศัตรูทุกตัวด้วยนะครับ สกิลนี้นะครับมีความรุนแรงค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนสกิล Evolution หรือว่าสกิล Ultimate นะครับ หรือว่าสกิล Ice Age นั่นเองนะครับ จะเป็นในส่วนของการเพิ่ม Defense ให้กับทีมเราทั้งหมดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับยังมีความสามารถในการ slow ศัตรูและ deal deal damage ให้กับศัตรูทุกตัวเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ป่วนมากๆนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถออกสกิลได้เร็วเท่าเท่าที่อยากต้องการนะครับทำให้แบบยืดระยะเวลาในการออกสกิลของศัตรูไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นหมูสีเหลืองนะครับ หรือว่าหมูริชชี่นั่นเองนะครับ ออกแนวหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์รบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวที่เน้นการโจมตีแบบสุ่มนะครับ Random Attack นะครับ โดยสกิลแรกเนี่ยก็จะชื่อว่า Random Laser นะครับ ก็จะโจมตี Random Damage ใส่ศัตรูนะครับ เป็นในรูปแบบของ Laser Beam นะครับ สกิลที่สองนะครับเป็นสกิล Focus Shot นะครับ ก็จะ Decrease Enemy Attack ด้วยนะครับ ก็ทำให้เมื่ออ่าเลเซอร์เนี่ยยิงใส่ศัตรูแล้วเนี่ยทำให้ damage ของศัตรูนะลดลงนะครับ ตัวที่สามนะครับจะเป็นในส่วนของ Laser Rain นะครับ ก็จะโจมตีหมู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสที่จะติด Critical ด้วยนะครับ ในทุกสกิลของ Richie เลยนะครับ แล้วก็สกิล Evolution นะครับ เป็นสกิล Charge Beam นะครับ เขาบอกกันว่านะครับเป็น Fire Massive เลยนะครับผม Amount Laser นะครับ to all enemy นะครับ เป็นสกิลหมู่ที่รุนแรงมากๆนะครับ damage ค่อนข้างจัดจ้านและติด Critical เช่นกันนะครับผม ครับผมก็ ตัวนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเน้นไปทาง Critical นะครับทำให้ เพิ่มประสิทธิภาพของสกิลและก็ damage ได้มากนะครับผม ตัวต่อไปนะครับตัว Mind Control นั่นเองหรือว่า The Psychosis นะครับผมตัวนี้นะครับดูหน้าก็ค่อนข้างจะโรคจิตนิดนึงแน่นอนครับเป็นตัวป่วนแน่ๆนะครับ โดยสกิลแรกนะครับจะเป็นสกิลของ Brainless นะครับจะทำการ ใช้สกิลใส่ศัตรูแล้วก็ stack point poison หนึ่ง poison นะครับใส่หัวศัตรูนะครับซึ่ง poison เนี่ยก็จะเป็นอ่าเหมือนเหมือนกับค่าสถานะนะครับทำ damage เป็น dot นะครับหรือว่า damage over time นั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่หมด turn นะครับก็จะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ สกิลที่ สอง จะเป็นในส่วนของ weakness นะครับเป็นสกิลที่เมื่อใช้แล้วเนี่ยศัตรูทุกตัวนะครับจะ reduce defense หรือว่าทำลดป้องกันของศัตรูทุกตัวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอบอสหรือว่าศัตรูที่มีค่อนข้างแข็งแกร่งเนี่ยกดสกิลนี้ไปรับรองอ่อนนุ่มแน่นอนนะครับ สกิลที่สามนะครับ Mind Crack นะครับ Mind Crack เนี่ยเป็นการโจมตี all enemy นะครับ โจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วทำให้มี stack ของ Poison ติด ทุกตัวด้วยนะครับขึ้นสอง stack นะครับซึ่งสอง stack เนี่ยนะครับมันจะ deal สอง turn นะครับค่อนข้างจะรุนแรงแน่ๆนะครับตัวนี้นะครับส่วนสกิล Evolution Skill นะครับเป็นสกิล Mind Break นะครับ Mind Break ก็เช่นกันนะครับโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับพร้อมกับติด stack Poison ถึงสาม stack นะครับ หมูตัวที่สี่นะครับผ่านไปนะครับต่อไปเป็นหมูตัวที่ห้าแล้วนะครับตัวนี้คือหมูดำนะครับหมูดำหรือว่า The Darkness นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าความโหดเหี้ยมของตัวละครที่มีซ้ายขวาเนี่ยนะครับดูเคร่งขรึมมากนะครับรูปร่างของหมูเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นสาย Assassin แน่นอนนะครับ ถ้าเราเล่นเป็นสาย Critical น่าจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ล้วงหลังใน พี วี พี ได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ดูจากสกิลแรกนะครับสกิล Shadow Attack นะครับโอ้โหมาถึงสกิลแรกเนี่ยนะครับก็กด buff แล้วก็เพิ่ม Increase Critical ให้กับตัวเองแล้วนะครับ เมื่อเรากดสกิลนี้นะครับทำให้เราสามารถโจมตี Critical ได้ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสกิลที่สองนะครับหรือว่าสกิล Shadow Walk นะครับก็จะเพิ่ม speed ให้กับตัวเราเองและลด slow หรือว่าลด speed คู่ต่อสู้นะครับลด speed ก็อย่างที่อธิบายไปคล้ายๆกับตัว ไอ เอ นะครับที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยออกสกิลได้ช้าลงนะครับสกิลที่สามนะครับ Assassin Strike นะครับ เป็นการกดแล้วเพิ่ม buff Increase Critical ให้กับตัวเราเองด้วยเช่นกันนะครับแถมยังจะโจมตีด้านหลังของ Enemy ศัตรูนะครับก็คือการเกมนี้นะครับมันจะมี front line แล้วก็ด้านหลังก็คือ back line นะครับคือจะพุ่งเข้าไปโจมตี back line ทั้งสองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่สำคัญในการ พี วี พี แน่ๆนะครับสำหรับการล้วงตัวหลังที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่เป็นตัว damage นะครับซึ่งตัว damage เนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าจะมี Attack ที่สูงแต่ว่า เอช พี เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ตัว Darkness เนี่ยเข้าไปล้วงได้เลยนะครับ และสกิลสุดท้ายนะครับสกิล Evolution Skill นะครับหรือว่าสกิล Darkness นั่นเองนะครับ ก็ยังคงเป็นสกิล buff Critical Damage อยู่ดี buff Critical ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ debuff Decrease Critical ให้กับศัตรูก็คือว่า Decrease Critical เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสโดน Critical มากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของศัตรูด้านหลังทั้งหมดนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเห็นได้ว่าสกิลทุกสกิลเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นการโจมตีไปทางแนวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เก็งไว้ที่โหมด พี วี พี นะครับ น่าจะเป็นหลักเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ Evolution หรือว่านักมวยของเรานั่นเองนะครับ ตัวศักดิ์สยามเอสนั่นเองนะตัวนี้นะครับจะเป็น character ค่อนข้างเป็นคนไทยเนาะเพราะว่ามันจะเป็นนักมวยนะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่ค่อนข้างจะเป็นการโจมตีเดี่ยวเป็นหลักนะครับ ในอนาคตเนี่ยมันจะมีโหมดการตีบอสนะครับผม ถ้าการตีบอสหรือว่าคุณที่ต้องการ พี วี พี แล้วก็ล้มตัวแท้งที่มันค่อนข้างถึกนะครับ เราสามารถใช้ตัวศักดิ์สยามเนี่ยในการล้มตัวแท้งได้เลยนะครับ เพราะว่ามันตีเดี่ยวรุนแรงมากนะครับ สกิลมีทั้งหมด สี่ สกิลเช่นกันนะครับ โดยสกิลแรกเนี่ยหรือว่าสกิล Punch นะครับ จะทำ target ใส่การ์ดนะครับศัตรูนะครับ enemy face เลยนะครับโหโจมตีเจาะเกราะเข้าไปเลยนะครับ แน่นอนครับแรงแน่ๆนะครับ ตัวที่ยิ่ง damage นี้นะครับ ใส่ตัวที่เกราะหนานะครับ รับรองกระจุยกระจายนะครับผม ตัวสกิลที่สองนะครับ Fighting Spirit นะครับ ก็จะเป็นสกิลในส่วนของการเพิ่ม Increase Attack และก็ Defense ให้กับตัวเราเองนะครับ เมื่อกดใช้เนี่ยทำให้เราโจมตีแรงขึ้น แล้วก็มีการป้องกันที่หนาขึ้นนะครับ สกิลที่สามเนี่ยหรือว่าสกิล Gatling Gun Punch นะครับ ก็คือยังคง Increase Attack ให้กับตัวเราเองอีกเช่นกันนะครับทำ damage ได้รุนแรงแน่ๆ แล้วก็ยังเลือกโจมตีในส่วนของการ์ดศัตรูอีกแล้วนะครับทำ damage ใส่ศัตรูที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ โดยเป็นศัตรูที่ยิ่งแข็งเนี่ยก็ยิ่งโดนแรงนะครับผม สกิลสุดท้ายนะครับสกิล Evolution Skill เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสกิล Uppercut นะครับ ก็ยังคง Increase Attack และ Defense ให้กับตัวเราเองนะครับ แถมยังลดเกราะของศัตรูด้วยนะครับ พร้อมทั้งโจมตี Uppercut ใส่ Enemy ที่มีความแรงสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับสกิลทั้ง สี่ สกิลนะครับมันจะมีทั้งสกิล Buff Attack นะครับแล้วก็สกิลเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนในโหมดบอสหรือว่า พี วี พี เนี่ยสำคัญมากนะครับ เป็นตัวที่ล้มล้มตัวที่เลือดเยอะๆ แล้วก็เกราะเยอะๆ ได้ดีนะครับผมอ๋อโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับสกิลทั้งหมดทั้ง เจ็ด ตัวละครของหมูมอนสเตอร์เนี่ยเราก็ได้อธิบายมาเบื้องต้นนะครับ ทุกท่านที่ลองเข้ามา test ใน Alpha Test เนี่ยสนใจหรือว่าชอบใจตัวละครไหนบ้างนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ลองใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนทางแอดมินเพจเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะกดให้ดูนะครับทีละตัวเลยนะครับ ลองใช้งานทีละตัวเลยว่าจะเป็นการโจมตีในแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็สกิลแต่ละสกิลเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ เราจะลองในโหมด Adventure นะครับ ซึ่ง Adventure ตอนนี้แอดมินเองเนี่ยเลเวลสามสิบห้าเนาะก็คือจะอยู่ในส่วนของ map Angel Eye นะครับ เป็น map ที่อยู่เลเวล ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะครับ ก็เราจะลองทดสอบใน map นี้กันในทุกสกิลและทุกตัวละครให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญชมตามคลิปได้เลยครับ อ่านะครับ พบกับหมูตัวแรกนะครับ เราจะมาทดสอบสกิลกันครับ โดยตัวแรกเนี่ยคือหมูชมพูนะครับ หรือว่าดีทันเดอร์นะครับ ทดสอบกันที่ map สาม หรือว่า map level ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เช่นเดิม เช่นเดิมนะครับ โอเคนะครับ สกิลแรกของหมูนะครับ จะเป็นสกิล Smash นะครับ โจมตีศัตรูเดี่ยวนะครับ แถมมีโอกาสติด stun ด้วยนะครับ แต่ค่อนข้างน้อยนะครับ จะเห็นได้ว่าในคลิปเนี่ย พอกดใช้แล้วเนี่ยศัตรูไม่ติด stun นะครับ แต่มี damage ค่อนข้างสูงนะครับ สกิลที่สองนะครับ หรือว่า Happy Rebolt เป็นสกิล buff นะครับ buff Attack ให้กับทีมเราทั้งทีมนะครับ แถมลด Defense Attack ให้กับศัตรูด้วย จะเห็นได้ว่าบนหัวติดสถานะนะครับ สีแดงๆนะครับ สกิลที่สามเนี่ยเป็นสกิลในส่วนของ Crazy Smash นะครับ โจมตีทั้งหมดนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับ หรือสกิล Evolution นะครับ สกิล Ultimate นั่นเองนะครับ เป็นสกิล Thunderbolt นะครับ โจมตีศัตรูทุกตัวนะครับ แถมมีโอกาสติด stun ด้วยนะครับ โอ้โห สกิลแรงมากนะครับ ทำให้ศัตรูตายไปเลยนะครับผมเอาเรามาดูสกิล Ultimate ของหมู Thunderbolt อีกทีนึงนะครับ เวลากดใช้ Evolution นะครับ จะเป็น damage หมู่ใส่ศัตรู front line นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ทำ damage หลายครั้งมากนะครับ มีโอกาสติด critical ด้วยนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยจะมีโอกาสติด stun นะครับ แต่ค่อนข้างโอกาสยากมากนะครับ มาเห็นไหมฮะ เราใช้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนะครับ คิดว่าใน พี วี พี ถ้าติด stun เนี่ย มันอาจจะทำให้พลิกเกมได้เลยนะครับ เอานะครับ ต่อไปเป็นตัว Darkness นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันให้ดูนะครับ ด่านเดิมเลยนะครับ ด่านสามนะครับ เลเวล ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นั่นเองนะครับ นะครับ สกิลแรกนะครับ หรือว่าสกิล Shadow Attack นั่นเองนะครับ เมื่อกดใช้นะครับ จะจะสร้างการโจมตีให้กับศัตรูที่อยู่ด้านหลัง หนึ่ง ตัวนะครับ สกิลที่สองนะครับ Shadow Walk นะครับ จะเพิ่ม speed และก็ลด slow ให้กับศัตรูทุกตัวนะครับ จะเห็นสังเกตได้จากสถานะที่ติดอยู่บนหัวนะครับ เป็นสถานะ slow นั่นเองนะครับ ต่อไปสกิลที่สามนะครับ หรือว่าสกิล Assassin Strike นะครับ โจมตีด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ กดใช้ปุ๊บเนี่ยจะมีสกิลใส่ศัตรูสองตัวด้านหลังเลยนะครับทันทีนะครับ และสกิลที่สี่นะครับ หรือว่าสกิล Dark Knight นะครับ สกิล Evolution นั่นเองนะครับ พอกดสกิลแล้วเนี่ย จะเป็นการโจมตีศัตรูด้านหลังทั้งหมดนะครับ แล้วก็ติด critical ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีความรุนแรงของสกิลนะครับ แต่ว่าตัวที่ไม่ตายเนี่ยอย่าตกใจนะครับว่าสกิลมันไม่แรงนะครับ เพราะว่ามันเกมนี้มันมีการแพ้ชนะธาตุด้วยนะครับ อ่า นี่เราลองกดสกิลสองให้ดูอีกทีนึงนะครับ เป็นการกด buff นะฮะ และกดตามด้วยสกิลหนึ่งนะครับ โหศัตรูด้านหลังตายหมดนะครับ ครับผมตัวต่อไปนะครับหรือว่า The Mister Richie นะครับเป็นตัวที่เหมือนกับหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งหมูตัวนี้นะครับจะค่อนข้างโจมตีในการ Random นะครับซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะกดสกิลกันให้ดูนะครับเราจะทดสอบกันที่ map ที่ สาม เหมือนเดิมนะครับ ลุยเดียวเลยไปนะครับโดยที่สกิลแรกนะครับหรือว่าสกิล Random Laser นะครับจะโจมตี Random ใส่ศัตรู สาม enemies นะครับ นี่ฮะโอ้โหโจมตีตัวหน้า สาม ตัวเลยนะครับสกิลที่สองนะครับหรือสกิล Focus Shot นะครับจะเป็นสกิลในส่วนของการ Decrease Attack นะครับของศัตรูนะครับเมื่อโจมตีใส่แล้วจะทำการ debuff ศัตรูนะครับโอเคโดนโดนโจมตีตายเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงครับ กดสกิลที่สองนะครับจะทำการ decrease attack ศัตรูนะครับ อ่าต่อไปนะครับสกิลที่สามนะครับหรือว่าสกิล Razor Lane นะครับผมเป็นสกิลที่โจมตีหมู่ใส่ศัตรูนะครับโอ้โห จะเห็นได้ว่าไม่ไม่ไม่แรงนี่ไม่ใช่เพราะว่ามันกากนะครับแต่ว่ามันเป็นเพราะว่า damage ของสกิลของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับธาตุด้วยนะครับสกิลที่สี่นะครับหรือว่าสกิล Evolution Skill นะครับ Charge Beam นะครับโจมตี damage massive เลยนะครับค่อนข้างแรงใส่ศัตรูทุกตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันแรงมากนะครับแถมมีโอกาสติด crit ค่อนค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่า ดวงซวยนะครับเพราะว่าตัวหมูตัวนี้นะครับเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วเราก็เจอธาตุดินธาตุดินธาตุน้ำธาตุน้ำนะครับซึ่งแพ้ธาตุกันซะส่วนใหญ่ทำให้สกิลมันอาจจะไม่แรง ตัวต่อไปนะครับหรือ The Psychosis นั่นเองนะครับ ด่านเดิมเลยครับด่านสาม The Psychosis นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับเป็น หมูที่คอย debuff ศัตรูนะครับโดยสกิลหนึ่งเนี่ยหรือว่า Brainless นะครับจะทำการใบ้ศัตรูและก็โจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับ สกิลที่สองนะครับหรือว่าสกิล Weakness นะครับจะทำการ reduce defense all อ่า defense all ศัตรูเนี่ยลดลงเลยนะครับทำให้ลดเกราะศัตรูทุกตัวจะเห็นได้ว่าจะมีสัญลักษณ์ขึ้นบนหัวเห็นไหมฮะทุกตัวเลยนะครับ ส่วนสกิลที่สามนะครับ Mind Crack นะครับ เวลากดใช้นะครับจะมี stack poison ด้วยนะครับติดบนหัวนี่เลยสอง stack นะครับ นะครับแล้วก็จะทำ damage over time นะครับทุก turn เนี่ยทำ damage พิษใส่ศัตรูนะครับส่วนสกิลสี่นะครับหรือว่า evolution นะครับสกิล Mind Break นะครับโอ้โหดูนะครับโจมตีทั้งหมู่เลยครับ ติด critical ด้วยนะแล้วก็ stack poison เพิ่มเข้าไปอีกสอง stack นะครับ เห็นไหมฮะว่าทุก turn นะครับจะทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ อ่าเมื่อ stack ครบวน loop เนี่ยก็จะทำการระเบิดใส่ศัตรูด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ หมูตัวต่อไปนะครับหรือว่า The Ice Age นั่นเองนะครับเราจะมาทดสอบกันที่ด่านเดิมนะครับด่านสามนะครับโดยสกิลหมู Ice Age นะครับอย่างที่เคยอ่านสกิลไปนะครับก็คือจะเป็นสกิลที่ค่อนข้างจะทำ debuff ศัตรูเช่นเดียวกับ ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ The Psychosis แต่ว่าจะเป็นในส่วนของ buff slow นะครับโดยสกิลแรกเนี่ยจะเป็นสกิล Cold Blast นะครับ จะโจมตี all frontline enemy นะครับ พร้อมติด slow นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะกดใช้ปุ๊บ เป็นไงฮะ ติด slow ทั้งทุกตัวบนหัวนะครับ แล้วก็สกิลที่สองนะครับหรือว่า Ice Wall นั่นเองนะครับลด slow ทุกตัวแล้วก็เพิ่ม defense ให้กับตัวเราเองนะครับ ส่วนสกิลที่สามเนี่ยจะสกิล Cold Field นะครับจะทำการโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้หลับนะครับ แต่ว่าในคลิปยังไม่หลับนะฮะ โอเคนะครับสกิลสุดท้ายนะครับหรือว่าสกิล Evolution Skill หรือว่าสกิล Ice Age นั่นเองโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับพร้อมทั้งติดสถานะ slow บนหัวตัวศัตรูนี่นะครับเห็นไหมค่อนข้างมี damage ที่รุนแรงนะครับ ใช้อีกทีนึง โอ้โหติด critical ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างปวดเลยทีเดียวนะฮะอ่านะครับหมูตัวต่อไปนะครับหรือว่าศักดิ์สยามเอสนั่นเองนะครับเป็นหมูนักมวยของเรานะจะเป็นในส่วนของหมูที่โจมตีเดี่ยวได้รุนแรงมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันเลยนะครับโดยที่สกิลแรกนะครับหรือว่าสกิล Punch นั่นเองนะครับจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ ดูซิว่าจะแรงแค่ไหนนะฮะ กดใช้เลยครับใช้สอง mana point นะครับโจมตีไปแล้วนะฮะเป็นไงครับ ค่อนข้างแรงอยู่ทีเดียวนะครับสกิลที่สองนะครับเป็นสกิล Fighting Spirit นะครับกดใช้เนี่ยจะ increase attack damage และก็ลด defense ศัตรูนะครับอ่านะครับสกิลที่สามนะครับหรือว่า Gatling Gun Punch นั่นเองนะครับโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งตัวโดยที่ทำ damage รัวๆนะครับโอ้โหค่อนข้างแรงนะครับแถมติด critical ด้วยนะครับ damage สูงมากนะครับแล้วก็ damage ในส่วนของสกิลที่สี่เนี่ยหรือว่าสกิล Uppercut นะครับ เป็นสกิลโจมตีเดี่ยวค่อนข้างแรงเลยนะครับ แถมลด defense ด้วยนะครับโอ้โหติด cri รัวๆนะครับ เห็นไหมว่าสกิลของศักดิ์สยามเนี่ยจะเน้นเป็นทางการโจมตีเดี่ยวเท่านั้นเลยนะครับเอาไว้เก็บศัตรูที่มีเกราะหนาๆนะครับหรือว่าศัตรูที่ถูกโจมตีสกิลหมู่แล้วยังไม่ตายนะครับเราเอาศักดิ์สยามเข้ามาเก็บได้นะครับหรือว่าในอนาคตเนี่ยมี raid boss นะครับก็สามารถเอาศักดิ์สยามเนี่ยเข้าไปตีบอสได้เลยนะครับเป็นตัวที่แนะนำเลยนะครับ หมูตัวต่อไปนะครับหรือว่า The Magma นะครับเป็นหนึ่งในหมูที่ทางแอดมินเพจเองมองว่านะครับ พี วี อี ค่อนข้างจะโหดและดุดันมากนะครับเพราะว่าสกิลค่อนข้างจะเป็นการโจมตีหมู่ซะทั้งหมดเลยนะครับแถมยังติดสถานะ burn ที่ค่อนข้าง deal damage ในส่วนของ damage over time เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเรามาดูกันที่สกิลหนึ่งนะครับสกิล burn นะครับเมื่อกดใช้เนี่ยจะ slow enemy พร้อมทั้งติด stack burn สอง สอง stack บนหัวนะครับ สกิลที่สองนะครับหรือว่า lava wall นะครับจะ increase อ่า increase defense แล้วก็ทำทานติดสถานะ burn ให้กับศัตรูทุกตัวนะครับโอ้โหใช้แค่ Lava Splash สกิลที่สามครับ เป็นสกิลหมู่นะครับแล้วก็ burn ทุกตัวนะครับ monster เกือบตายหมดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ สกิลที่สี่นะครับหรือว่า The Volcanic Eruption นะครับโอ้โห monster ตายก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูสกิลที่สี่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะย้อนสกิลที่สี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับพอดี monster ตายก่อนนะ สกิลที่สี่นะครับเป็นสกิลที่ Ultimate นะครับโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็ Increase Defense ให้กับทีมเราด้วยนะครับแถม Stack Burn เนี่ยถึงสอง Stack กันเลยทีเดียวนะครับลองดูนะครับสกิล Ultimate นะฮะ นี่ครับโอ้โหเป็นลูกไฟใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับทำให้ติดสถานะ burn บนหัวนี่ครับเต็มเลยนะครับซึ่งสถานะ burn เนี่ยเห็นไหมครับพอมันหมุนครบรอบเนี่ยมันทำการระเบิดนะครับ โหลดกว่าครึ่งนะครับแรงมาก เป็นไงฮะยังไม่ได้ทำทำอะไรเลยนะครับ monster ตายหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นตัวเก่งในการแบก พี วี อี ครับผม อ่านะครับทั้งหมดก็เป็นสกิลทั้งหมดของหมูทั้งเจ็ดตัวนะครับค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกลยุทธ์ในการจัดทีมเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับเราทางเพจ Two Pixel Studio ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ในคลิปด้วยนะครับแล้วก็มีการจัดทีมอย่างไรนะครับเรามาแนะนำกันใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเรามาคุยพูดคุยกันในคลิปถัดไปนะครับอาจจะมี live stream ในส่วนของเกมหมูด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับผมยังไงวันนี้สวัสดีครับ